จีนที่มีกะทิรวมถึงผักดองนะคะที่ใส่ในแบบ
อืม
เออไอเขาไปดองอีท่าไหนไม่รู้นะไอผักดองเนี่ย
ว่าขนมจีน อาจารย์รู้ว่ามันต้องมาแบบเป็นปีบๆขึ้นสนิมแน่รู้ยังอาจารย์ไปซื้อตลาดนะ
ใช่ไง มันไม่ไหวนะเพราะว่าไอปี๊บที่เขาใส่มาไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่า
ค่ะ แมนบางเที่ยวนะคะเขาไปเห็นนะด้วยที่แบบว่าพี่รุ่นพี่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ขายเกี่ยวกับเครื่องพวกนี้แหละเขาไปเห็นบ้านเขาที่บรรจุนะอาจารย์ปีบขึ้นสนิมทั้งเหม็นทั้งสกปรกหลังจากนั้นบ่กินอีกเลย
เออเออ
นะด้วยความที่ว่าเขาไปเห็นการบรรจุและการผลิตของเขาอ่ะ
ใช่ต้องเห็นจริงๆอะเนาะถึงจะรู้สึก จริงถ้าเห็นถึงจะรู้สึก
แม่นะเพราะว่าก้อนนั้นนี่เป็นคนที่มากินฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะผู้ใดที่มากินสิ่งเรานี่กับคนที่จะงดละเว้นซาหรือ
เออ
อ๋อ
ว่าถ้าอยากกินผักดองในเฮ็ดเองเนาะเพราะว่า
ทำเองดีกว่าใส่น้ำซาวข้าวแล้วคั้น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 ผัก
ใส่เกลือ
อืม
ใส่เกลือ
ใส่เกลือนะคะฉะนั้นนะคะผู้ใดที่มากินของเรานี่กะระวังตัวให้มากยิ่งขึ้นหรือไม่ก็ควรที่จะมีนะคะเครื่องดื่มยาอาหารกลิ่นกีวีเพียวไลของเขาเนี่ยไปติดบ้านเอาไว้เพื่อว่าคุณอาจจะมีเกี่ยวกับปัญหาท้องเสีย
อืม
นะคะหรือว่าเกี่ยวกับ พวกอื่นๆเกี่ยวกับลำไส้น่ะ
ถูกต้องและที่สำคัญนะของ
นะเพราะว่ามัน
ใช่
เราเนี่ยคืออร่อยทานง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมแค่ฉีกซองนะคะใส่กับคนกับน้ำเย็นพอประมาณแล้วก็ดื่มเข้าไปแล้วก็ดื่มน้ำตามอีก2แก้วรับรองค่ะว่าอิ่ม
เยอะแยะเลย ค่ะ
อืม
กำลังพอดีแล้วก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมได้อย่าลืมโทรเข้ามานะคะคุณผู้ชมเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยค่ะ
ครับ เยอะๆครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญมาที่เขาบอกว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว
อืม
กินดีใส่ดีก็เลยมาแชร์
อืม
โกอินเตอร์มา
ประสบการณ์
โกอีกแล้วเห
มาทางไหน
ซาอุ
รอ
ซาอุ
ดอน สักครู่นะครับเดี๋ยวพบกันเบรกหน้าครับ
สักครู่เดียวค่ะ
คุณใช่ไหมที่ทรมานกับอาการท้องเสีย ระบบขับถ่ายผิดปกติ โปรดอย่ามองข้าม เพราะอาจลุกลามสู่โรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับหรือโรคร้ายอื่น ๆ ตามมา ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุดที่คิดค้นมาเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายที่รวมสารอาหารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติกว่า 10 ชนิด เพียงซองเดียว มีคุณค่าเทียบเท่าผักผลไม้จำนวนมาก
ระบบขับถ่ายผมกลับมาเป็นปกติ ท้องไม่ผูกเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ดื่มมาได้2 สัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักลดลงไป4 กิโล ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นด้วยค่ะ
ผมดื่มไป3 เดือนกว่าๆสายตาเริ่มดีขึ้นกำลังก็ดีขึ้นเริ่มแข็งแรงเดินช่วยตัวเองได้อะไรได้
การดูแลสุขภาพที่ง่ายได้ผลจริง มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานจาก HACCP GMP และฮาลาล เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวี นวัตกรรมล่าสุดเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 086 045 8118 หรือ 086 045 8448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลฟ์
ค่ะกลับมาอยู่กับพวกเรานะคะกับเพียวไลฟ์สวยรวยเสน่ห์ก็เป็นช่วงเบรกสุดท้ายแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะที่จะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ค่ะ
ครับ
ที่ดื่มเครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวีนั่นเองค่ะ ขอต้อนรับคุณจุรามณีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวเพิ่มเติมนะคะ ว่าซื้ออีหยังมาจากทางใดตอนนี้เฮ็ดอีหยังอยู่นะ
อืม
โอ้เอาแนะนำตัวเลย
คะ
ชื่อตุ๊กนะคะ ชื่อจริงชื่อจุฬามณีดานายวันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง รับเหมาติดตั้งหลังคาเหล็กเมทัลชีต
อืม อ
เป็นเจ้าขืองธุรกิจว่าจังสันดอก
ม
เป็นเจ้าของธุรกิจ
อะ นะคะเป็นคนเป็นสาวอุดรนะคะ ก็เคย
ฮะ
ค่ะ
เป็นสาวอุดรคือการว่าอีสานกันได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พูดภาษาพื้นบ้านเลยดีกว่า
แม่แล้วนะ
อืม
มันจะได้สบายเนาะ
คะ แม่แล้วจะได้แบบว่าเบิ้งเป็นกันเองนะคะ
อยากพูดได้บ้าง
ค่ะ
ตั้งใจฟังจักหน่อยเนี่ยนะคะ
โอเคเดี๋ยวจะตั้งใจฟังค่ะ
ต้องค่อยๆแกะนะ
นะคะประทับใจนะคะ คือว่าก่อนหน้านี้รู้จักนะคะ โตเครื่องดื่มย้ายอาหารใดจังใดค่ะ
ถ้าถามว่ารู้จักได้ยังไงต้องยกผลประโยชน์ให้อาจารย์ไก่พิรวิทย์
อ๋อรู้จัก
อืม
นะคะ
กันมาก
อุ้ยเห็นดูหน้าตา modern ด้วยกันทั้งคู่เลยเห็นไหม
นะคะก็คือว่าก่อนที่จะเลือกกลิ่นของเฮานะคะ เครื่องดื่มย้ายอาหารเพียวไลเนี่ยก็คือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายหรือว่าภายในเอียงบ่ค่ะ เกี่ยวกับลำไส้
ส่วนใหญ่จะเป็นการขับถ่ายท้องจะผูกบ่อยแล้วก็จะเป็นริดสีดวงค่อนข้างที่จะบ่อย
โอ
เป็น้ลิซิดวงค่อน
ยเป็นโรค
เป็นลิซซี่
ข้างบ่อย
ซีดวงด้วยเหรอ
ด้วยโอ้โห
ค่อนข้างที่จะบ่อย
อ่ะเดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ การเป็นลิซิดวงนี่มันมีเป็นหายได้พร้อมบ่ค่ะ
ใช่
ใช่
อ๋อก็คือว่ามันบ่หายขาดเป็นนี้เป็นหนักขนาดไหนค่ะ แบบโผล่มาแบบเงาขนาดไหนเคยสังเกตปะคะ
ไม่ค่ะมันจะเป็นเหมือนก้อนติดอยู่แล้วเราจะเป็นเหมือนนั่งก็จะเจ็บอะไรก็จะเจ็บ
อ๋อ
ประมาณนั้นก็
เวลาการขับถ่ายทรมานปะคะเวลาที่เป็นลิซิดวงค่ะ
จริงๆเวลาขับถ่ายไม่นะคะก็แต่ว่าจะนั่งอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเหมือนกับว่านั่งแล้วมันจะสบายไม่ต้องเจ็บ
อืม
แต่เวลาที่เราเดินเราเหิน
หรือว่านั่งที่ที่มีเบาะหรือแข็งๆอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเจ็บไง
มันเจ็บ ใช่มันเจ็บ
มันจะเจ็บมันจะทรมาน
ใช่มันจะทรมาน
ที่โฆษณาที่บอกว่ากดลมมันเย็นน่ะ
โอ้
ได้แล้วค่ะ
อาแดงอาแดงก็ลงมันยืน
นะคะเราพอท้านะคะ เครื่องดื่มย้ายอาหารกรีนกีวีจากเพียวไลไปนี่เป็นจังใดนะคะ
ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ทานมาไม่มีอาการ
อืม
บ่มีอาการนี่คือบ่มีอาการเจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ยังไม่เป็นอีกเลย
อ๋อ
โอ้โหเหลือเชื่อครับปาฏิหาริย์มีจริง
ยังไม่เป็นอีกเลย แต่ว่า มันก็ยังไม่หายนะคะแต่ว่ามันจะไม่เกิดอาการอักเสบที่มันจะบวมขึ้นมาทำให้เราเจ็บอีก
อ๋อเป็นการเข้าไปค่อยๆบำบัดให้มันดีขึ้น นะคะอาจจะต้องทานต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเพื่อให้มันหายขาดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันสะสมมาโดนฉะนั้นจะต้องใส่ระยะเวลาในการบำบัด
อืม
ใช
เพราะว่าของเฮาค่ะบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติทั้งสิ้นเลยบ่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็
่ ไม่มีสารพิษเจือปน
สบายรู้ตุ๊ดกันแล้วนะคะก็นั่ง
อ่า
สบายรู้สิ
กับว่า
ใช่ก็คือจะต้องขับถ่ายง่ายขึ้นเนอะ
ค่า
ขับถ่ายเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
นะคะดีขึ้นสบาย
ก็ดีขึ้นค่ะเช้ามาก็จะปกติอยากเข้าห้องน้ำปกติก็อยาก
สบาย
อ๋อแล้วอย่าง
เข้าแล้วก็ไม่มีปัญหา
นี้ทานเครื่องดื่มอาหารกินกีวีมานานหรือยังอะคะประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณสองน่าจะเกือบ2 เดือนได้ละค่ะเดือน
เดือนกว่าๆเนาะ
อ๋อ
กว่าๆ
เดือน
เดือน
เกือบ2
กว่าๆแล้ว
กว่า
เดือน
วันนี้นะที่น้องตุ๊กเนี่ยมาออกรายการเนี่ยมาจากอุดรบินตรงมา
ปัด
อืม
จากอุดร
ป้านะคะใจฮะอยากจะมาแชร์ไงด้วยคันจะบอกว่ากินของดีนะคะกินเราดีขึ้นนะคะแล้วก็อาการต่างๆดีขึ้นก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้คุณผู้ชมในเบิงกัน
ไกลนะ อืม
ใช่
อ๋อนะคะแล้วนอกจากนะคะโตเครื่องดื่มย้ายอาหารที่กินและประทับใจยังมีโตซินเดียอีกต่างหากที่กินและประทับใจมันวะค่ะ
มันค่ะ
อ๋อ
<laughs>
อุ้ม
นะคะเราประทับใจนี่
พูดลาวดีแล้ว
พูดเราดีกว่า
โตซินเดียของเขาเนี่ยประทับใจนี่ประทับใจจังไหนนะคะพี่ตุ๊กคะ
อยากฟัง
ประทับใจวะค่ะก็ผิวขาวขึ้น
อ่า
ดีขึ้นนิดนึงเบิงซ่อง
อืม
นะ
แน่ๆเพราะว่า
ค่ะ
ตั้งแต่มีสามีมาเนี่ยไม่เคยดูแลสุขภาพเจ้าของจ้าเถื่อ
ต้องพูดว่ามีสามีมาด้วยนะ
เอาง่ายๆว่า
สามีนี่โชคร้ายมากๆเลยไม่เคยดูแลเลย
ขายออกแล้วไม่เคยรักษาสุขภาพเจ้าของนะ
อ๋อ
เออเออ
เป็นความคิดที่ผิดแล้วที่บอกว่าขายออกแล้วว่าดูแลเจ้าของแต่ว่าตอนนี้คิดถูกแล้วหันกลับมาดูแลเจ้าของ
ตอนนี้คิดถึงแล้ว
ผิวพรรณดีขึ้น
ผิวพรรณดีขึ้น
น้องสาวก็ต้องดีขึ้นดิ
หน้าอกรู้สึกว่าอันนี้คือ
เต่งตึงขึ้น
อือหือ
อันสำคัญคือแฟนอันจังหน่อยบ่เคยได้บอกแล้วอันเห็นหมีบ่นะ
อ่า ตอนนี้หายไปเลยหมีไม่มาให้เห็นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกครั้งแบบว่าบางทีแบบคนอื่นไม่ใช่หมายถึงเรา
โอ้
เคยเห็นหมีบ่เคยเห็นหมีบ่
เคยเห็นหมีบอกตอนนี้หมีมันวิ่งหายไปแล้วตั้งแต่ใช้ซินเดีย
อาจารย์คะหนูงงกับมุกนี่จากซอยบอก
เออหนูก็งงว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปบอกหลังรายการตอนนี้ไม่บอก
หนูก็งงนะนึกว่า
ไม่บอกไม่บอก
ไม่ตอนแรกนึกว่าสามคนนี้เขาคุยกันเข้าใจอ้าวพี่ติ๊กก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่แต่อาจารย์เรารู้แล้ว
รู
อ๋อเหรอ้
นะคะเห็นมีบอก
เดี๋ยวจะเฉลยหลังรายการ
ไอ้ยะนะคะเอาเป็นว่านะคะสุขภาพภายในช่องคลอดเนี่ยดีขึ้นนะคะเอา
พูดตอนนี้ไม่ได้
เออ
มันต้องเกี่ยวกับสิ่งนั้นแน่นอน
นี่ แอบบอกให้
มาจากไหนคะ
สามีบอกว่าประทับใจมาก
อืม
จริง
ก็อาจจะคือพูดตรงๆก็คือกระชับมากขึ้นนั่นเองแล้วก็
ก็ไม่รู้สินะ
ช่วยของเรื่องของการ
แบบ
มีน้ำหล่อลื่นด้วยนี่ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยนะคะ
นะผู้ใดที่แบบว่าช่องคลอดแห้งนะตัวนี้นะคะกินเข้าไปชิ้นเดียวนะซอยไปให้แบบว่ามีน้ำหล่อลื่นแบบธรรมชาติผู้ใดที่มีกลิ่นนะคะกลิ่นก็หาย
ใช่ อืม ใช่
พูดซะจนคิดได้เลยนะเนี่ย
ก็อย่าลืมนะทานควบคู่กันไปตัวนี้ได้นะคะสำหรับเครื่องดื่มยาอาหารกรีนกีวีนะคะไปดูแลสุขภาพของคุณดูแลรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอย่างเช่น
นะ ค่ะ คุณพี่ตุ๊กของเรา
ใช
พี่ตุ๊กพี่
่
นะ
ตุ๊ก
พี่ตุ๊กของเรา
เนาะนะคะเดี๋ยวกลิ่นติดต่อกันไปอีกสักพักหนึ่งรับรองค่ะว่าสามีฮักลงกันแน่นอน
อืม
นี่
ถูกไม่ว่าจะเป็นจากภายนอกและภายใน
รู้ไหมตั้งแต่รู้จักกับน้องตุ๊กมาเนี่ยเขาไม่เคยแต่งตัวเลยนะ
ค่ะ
เขาไม่เคยแต่งตัวคือเขาจะปล่อยตัวแบบตามสบาย
ปล่อยตัว
แต่หลังจากที่เขาได้ทานไปแล้วเขาเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยสวยได้สวยในเรื่องของดูแลการสุขภาพเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องไป่เลิศเลอ
อืมใช
perfect แต่ว่าสุขภาพดีดูผิวเขาเนียนมาก
อืม ผิวดีขึ้น
ผิวเนียนผิวเนียน
นะ แม่แล้วค่ะเขาก็เนียนนะแบบว่าเป็นคนผิวสีแทนเนียนก็สวย
อืม
แทนอะไรแทนถ่านบอก
<laughs> อย่าพูดคำนี้ค่ะผิวสีแท้นะคะก็สามารถที่จะสวยได้โดยที่ไม่ต้องไปฉีดผิวนะคะหรือว่าถ้าผู้ใดที่อยากขาวมาเป็นพิเศษเนี่ยแนะนำเป็นตัวคอลลาไฟของเฮาเลยนะคะจากเพียวไลนั่นเองค่ะ
อืม อืม
นะคะเพราะว่าคุณพี่เพิ่นก็กินเช่นเดียวกันแม่นว่า
ใช
น้องตุ๊ก่เนี่ยทดสอบมาแล้ว
โอ้ย
ทุกตัว
นี่ประทับใจนะคะถ้าบ่ประทับใจบ่ยอมเสียเงินแบบซื้อทุกตัวอย่างแน่นอน
อืม ถูก
เรา
นะ
ต้อง
ทราบว่าในจังหวัดอุดรเนี่ย ตอนนี้กำลังแบบ บูมเลยใช่ไหม
ก็มีคนโทรมาค่อนข้างที่จะเยอะ
วัน
อ๋อคือมีการโฆษณาผ่านอย่างนี้ค่ะอาจารย์คะ
อืม
Facebook
Facebook ยังไงตอนนี้กำลังจะมีอีกอย่างเนี้ยค่ะติดตามกันนะคะ
ทางไหนนะน้องตุ๊ก
เดี๋ยวจะมีการลงโฆษณาทางโฮมเคเบิล
อืม
ค่ะติดตามกันได้
ขนาดวันนั้นลาวนะลาวส่งมาบอก
ค่ะ
เขียนเป็นภาษาอังกฤษ อยู่ ลาวมีขายบอ
อะไร
ก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ลาวมีขายบ่
โอ้
เขียนเป็นทับศัพท์ออกมาเป็น
อ๋อ
อ๋อถ้า
คาราโอเกะ
ภาษา
แมน
คาราโอเกะโอ้
อืม
ก็ไปว่ามากะลินพันกัน
อย่างนี้ให้พี่ตุ๊กนะคะ
นี่คืออะไร
อ่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าแล้วก็บอกเบอร์ด้วยเนาะเผื่อใครอยากจะโทรมาติดต่อเรื่องอืม
บอกเบอร์เอาไว้ นะใครสนใจผลิตภัณฑ์ของเรา
ใครสนใจติดต่อก็ติดต่อตุ๊กได้นะคะปรึกษาได้ก็เบอร์โทรอยู่ที่ 0982123413
อ่
อีก
อีกร
า
ที
อบนึงค่ะอีกรอบนึง
0982123413
นะ
อ่าก็
ครับ
คะโทรหาคุณพี่ตุ๊กเขาได้ผู้ใดที่อยู่อุดรหรือว่าอยู่แถบอุดรหรือ
โทรกันเข้ามาเยอะๆเนาะ อืม
อุดรขอนแก่น
ว่าผู้ใดที่อยากจะแบบว่าไปเบิ้งของกับพี่เปิ้ลไปรับของจากพี่เปิ้ลก็ได้เช่นเดียวกันที่อุดรนะ
ใช่
ใช
นะคะหรือ่ว่า
แน่นอน
จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงก็ไปรับกันได้นั่นเอง
ครับ
ใช่และ
ค่ะ
และสำหรับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ตุ๊กขอบคุณค่
โอ้ยหมดแล้ว ขอบคุณน้องตุ๊ก
ค่ะขอบคุณ
ะ
จ้า
ค่ะ
หมดเวลาแล้วอาจารย์
เวลาหมดเวลาเสียดายมากคุยกันนิดเดียว
อืม แล้วมา
ค่ะ
เขายังมีอะไรเยอะเลยนะ
ถูกต้องไว้ชวนมาใหม่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวไว้โอกาส
โอเค
นะคะ
หน้า
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นะสำหรับวันนี้ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ